สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่งาน Meeting เจ เอ็ม สัญจรที่บ่อวันชัยพระรามสองนะครับเดี๋ยวเพิ่งมาถึงนะเดี๋ยวดูกันว่าที่งานเขามีอะไรบ้างอีกสิบห้านาทีงานจะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนี่พี่โจพี่โจอยู่ข้างในเดี๋ยวไปถามพี่โจกันว่าวันนี้มีอะไรแจกหรือเปล่าเหมือนงานที่แล้วของก็มาเขาเยอะเดี๋ยวดูวันนี้มีอะไรบ้างเข้าไปถามกัน โจสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
พี่โจครับผม SEVENSEAS นะครับผม วันนี้ พี่โจมาจัดงานที่บ่อวันชัยพระรามสองเดี๋ยว ถามพี่โจดีกว่าว่างานวันนี้มีอะไรบ้างคำถามแรกเลย เจ เอ็ม คืออะไรครับพี่
เจ เอ็ม คือสิ่งที่ทุกคนต้องการในการตกปลาค่ะ
ตอบได้ไหม ว้าวครับ
ต้องการไปทำอะไรคะ
ต้องการเพื่อเท่
มันคือสโลแกนเรา
ปลาไม่แดกแต่เท่
ปลาไม่แดกแต่เท่ค่ะ
ที่ร้านมีอีกเยอะ
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยตามไปดูที่ร้าน
เราจะเรียกมันว่าคลังแสง
โอเคไหมพี่ คลังแสง ยิ่งกว่าโรงงานอ่ะเป็นแบบ โคตรละร้านตกปลาเดี๋ยวตามไปดูที่ร้านวันนี้เอาแบบเซิร์ฟๆไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูในงานว่ามีอะไรบ้าง
กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมกวนๆนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เป็นเรียลิตี้ที่เราจะปั่นป่วนทุกคนให้มีความกดดันในการตกปลา ทุกการ fight ทุกการอัดนะคะ มันคือการเร่งรัดของเรา แล้วเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพของ เจ เอ็ม มันทำงานได้แบบไหน แล้วไปดูกันในงานค่ะ
ไปดูกัน โอเคครับตอนนี้พี่โจเมื่อกี้เป่านกหวีดเริ่มแล้วนะ อันนี้เป็นอะไรนะพี่พี่โจอธิบายกติกาดีกว่า
ค่ะวันนี้นะคะอย่างที่เราแจ้งกันไปนะคะ เป้าหมายในวันนี้คือเรามาร่วมแจม
อือฮึ
เรามาร่วมแจมลูกค้าที่มาที่นี่กันอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็มาขอร่วมกิจกรรมในการกดดันให้ตกปลาสนุกขึ้นค่ะเมื่อสักครู่เราก็เป่านกหวีดเริ่มงานแล้วค่ะก็
ครับผม ครับผม กติกา
กติกาก็คือชั่วโมงแรกนี้นะคะ ใครที่ได้ปลาอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัดประเภทนะคะชั่วโมงแรกนี้ก็เราก็
ครับผม
feel free กันก่อนนะคะ
บึกก็ได้สวายก็ได้
อะไรก็ได้ที่เป็นปลา
โอ้โห
ค่ะปลาคือปลาศอกปลานิ้วปลาเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเป็นผมนะเปลี่ยนตาเบ็ดเล็กเกี่ยวขนมปังตกปลานิล
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใครที่ได้ปลานะคะ
อ่าต่อ
ทุกประเภทเลยนะคะ ก็จะมีเอ่อนาทีทองนะคะ
อือฮึ
อัดฉีดกันไปเลยกับนาทีทองของแจก สิบ รางวัลค่ะ ในชั่วโมงแรกค่ะเบาๆสตาร์ทอัพกันไปก่อน
มีที่ไหนอะแจกแบบเนี้ย มีงานไหนแจกอย่างนี้
ค่ะ มีสิ่งงานที่แล้วไงคะ
ใช่ครั้งที่แล้วแจกแจกเยอะมาก
ยับ
นี่เขาเริ่มตีเบ็ดกันแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่านี่เขาเริ่มเริ่มเริ่มตีเริ่มอะไรแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เขาอะไรเมื่อกี้ลอกแล้วนะแต่ว่าถ่ายไม่ทันนะ
จะตกปลาไม่วัดไม่ได้นะคะพี่
ลอกดังแล้วแต่หลุดไปแล้วอุ้ยอยู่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 
ไอ้สวิงมันรั่ว ไม่รั่วผมซ้อนให้
นาทีทองค่ะ
เดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่าว่าทำไมถึงกินดีขนาดนี้พี่ครับขอโทษนะครับ เมื่อกี้พี่ใช้เหยื่อสูตรไหน
บางฝุ่นครับ
ทีเด็ดปังฝุ่น
ครับ
ผสมหรือเปล่าพี่
ผสมน้ำเละๆหน่อยครับเนี่ยเละๆหน่อย
อ๋อเละๆหน่อย
แล้วเกี่ยวฟาร์มเฮาส์เกี่ยวขนมปังแผ่น
ขอดูขอดูหน่อยได้ไหมพี่ นุ่มๆเลยอ่ะ
นุ่มๆครับนุ่มๆเขามีขายครับบางบ่อเลยแหละ
อ๋อปังเป็นปังไส้อยู่แล้วใช่ไหมพี่ที่นี่ อ๋อบางบ่อ
แล้วก็หัวเชื้ออะไรก็ได้แต่ผมใช้ของคนนี้ครับเนี่ยครับ
หัวเชื้ออะไรครับ
เขียวระบมครับ
เขียวระบม อุ้ยเป็นไง
ระบมไปทั้งตัว
กินกินดีด้วย ก่อนก่อนหน้านี้ได้กี่ตัวแล้วพี่
เพิ่งมาตีเนี่ยฝนตกฝนตก
ตีปุ๊บได้เลย
ครับ
โอ้โหสูตรเขาสุดจริงๆนะแล้วนี่อุปกรณ์ขอดูได้ไหมพี่
ได้ครับ
อันนี้เป็นคันอะไรครับเนี่ย
คันมอนเตอร์เกมครับ
คันมอเตอร์เกมชมพู
limited
weight อะไรครับเนี่ย
อันนี้ห้าสิบครับเนี่ยครับ
ห้าขีดสิบยาวกี่ฟุตครับ
ยาวห้าฟุตหนึ่งครับ
ห้าฟุตหนึ่งสวยอ่ะคันนี้สวยอ่ะผมมันอยากได้นะนี่รอกอะไรครับพี่
รอก เจ เอ็ม พี ห้า Limited ครับ
ห้า limited เรียกว่า limited ทั้งตัว คัน limited รอก limited
ทั้งหมดเท่าไหร่พี่
รอกเกือบเกือบสามหมื่นสี่หมื่นกว่าบาทใช่
ชุดนี้สี่หมื่น
สี่หมื่นกว่าบาท
โอ้
กิจกรรมบ้านๆกิจกรรมบ้านๆบอกบ้าน
บ้านบ้านอะไรบ้านอะไร
บ้านรวยรวย
โอ้โห
โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับตกตกต่อพี่ตกต่อไม่กวนเวลาครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ปลาให้พี่แนะนำตัวเลยอ่ะพี่ชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ปุ้ยครับ
พี่ปุ้ยนะครับ
ครับ
ใช้รอกอะไรพี่
เอ่อ เจ เอ็ม เบอร์ห้าพันครับ spinning
เอ็มเบอร์ห้าพัน
ครับ
knob คาร์บอน
ใช่ครับ
คันอะไรครับพี่
คันของ Shimano Ocean Blue Rose ครับ
กระซิบราคาหนึ่งชุดนี้ราคาเท่าไหร่
ประมาณสักสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดครับ
งานบ้านๆงานบ้านๆเดี๋ยวรอให้พี่เขาปั้นเหยื่อดีกว่าเดี๋ยวไปกลัวคนอื่นต่อ
ดูเซียนบ่อยคนนึงไหมครับ
คนไหนพี่
นี่ครับนี่ครับกำลังไปเอาเออเซียนหนุ่ยขอเนี่ยนี่ครับกำลังเออะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทำอะไรอยู่เมื่อกี้พี่ทำอะไรอยู่
อ่อยเหยื่อครับ
อ่อยเหยื่ออ่อยยังไงพี่ถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ขนาดสาวๆเรายังอ่อยเลยนี่ตกปลาเราต้องอ่อยบ้างครับผม
พี่ต้องถอดเสื้อ
เดี๋ยวความ Amazing ของหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
เพิ่งเห็น
อะไรอ่ะ
ไม่อ่อยครับไม่อ่อยไม่ดิด
ช้อน
เออ
ช้อน
ทำไมไม่ใช่ช้อนใหญ่
ใช้ช้อนจะเปลืองนี่ครับ
เห็นไหมหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
คือใช้ช้อนเล็กๆให้มันแบบว่าได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
มันต้องมีความเบาฮะเราเราเรากำลังพูดถึงเอ่อวิถีดีกว่า อันนี้คือวิถีของกิจกรรมปลาบ่อที่
ใช่ครับ
ที่ณปัจจุบันมันมีการปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แต่ละที่แต่ละที่ก็จะมี signature ของมันถูกไหม
คือที่นี่จะใช้แบบนี้กันเยอะใช่ไหม
แล้วเธอไปบึงสำราญมาเธอเห็นไหมมีไหม
ไม่เห็น
ไม่มีเห็นปะเราถึงเรียกว่ากิจกรรมสัญจรไงคะเยี่ยมชมความวิถีบ้านไงปกติเฮียตกที่นี่อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเฮียชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษกับการตกปลาบ้างคะเฮียมันคือความอะไรถึงทำให้เราจะต้องแบบทุ่มทุนทุกอย่างเพื่อมันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อชอบอาชอบชอบสู้อ่ะ
ค่ะและชอบที่สุดก็คือมันคือ เจ เอ็ม ใช่ไหมคะ
ชุดเฮียเต็มมากอ่ะ
ตั้งแต่ดูรอความหล่อไม่ปานีใครค่ะ
นี่มีคนสปอนเซอร์มีคนใจดี
หมวกอะไรครับพี่หมวกอะไรครับ อุ้ยสวยอ่ะ
ก็เข้าคอนเซปต์อีกแล้วคือ
ปลาไม่แดก
แต่เท่
เท่
เท่นะคะเฮียค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวรอเฮียได้ปลาเดี๋ยวผมมามากวนเฮียใหม่นะ
ได้ครับ
พี่ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ น้าเวียงครับน้าเวียง
น้าเพียง
เวียงเวียง
น้าเวียงอ๋อวันนี้พี่ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อกำลังปั้นเหยื่อครับปั้นเหยื่อ
ซักผ้าซักผ้าอยู่ทำไมทำไมต้องอย่างเงี้ยพี่มันกำเหมือนขนมปังไม่ได้เหรอ
เหยื่อนวดเหยื่อนวดมันจะแบบ
อ๋อมันต้องกำกำปั้นปั้น
มันอ่อนมันอ่อน
เดี๋ยวขอขอจิ้มได้ไหมพี่
แจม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 ดูดูนี่ไม่ใช่ดูนี่
อะไรอ่ะ
ดูความร้อยเรียงสร้อยลูกปัด
อันนี้
เห็นไหมอีกหนึ่งรูปแบบเพื่อเพื่อเพื่อ
อันนี้อันนี้พี่ขโมยสร้อยแฟนมาร้อยครับเนี่ยเนี่ย
forward forward
คืออะไรทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ยพี่
เพื่อเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงาม ไม่เกี่ยวกับว่าปลาอะไรไม่เกี่ยวเลย
พี่เป็นคนถือสายสายมูปะเนี่ยสายมูวะมูเตลูใช่ไหม
อันนี้คือเพื่ออะไรพี่
อันนี้คือไว้ล็อก stopper เนี่ยครับ
ไม่จริงๆจริงๆมันแค่อันเดียวก็อยู่แล้วนะคะสมัยเราสมัยอุ้ยตายแล้วใช้คำว่าสมัย
สมัยเรา
สมัยเรา
สมัยเราสมัยไหนสมัยไหน
สมัยตอนที่เราตกปลาแรกๆนะ
อ่า
มันแค่ลูกเดียวค่ะ
จริงๆเม็ดเดียวมันพอไหมพี่
ใช่สายมูไงสายมูไงสายมูไง
ก็คือที่เหลือก็คือ
อ๋อรู้แล้วพี่เขาใส่ spare ไว้เว้ยแบบอารมณ์ว่าลูกนี้แตกลูกนี้ยังใช้ได้อยู่ขี้เกียจมาร้อยบ่อยๆ
เมื่อไหร่มันจะแตกอะพี่ขนาดเนี้ย
ถ้าเป็นตัวใหญ่กินแตกนะ
เฮ้ยแกพี่เขาปั้นเป็นรูปแล้วน่ะมาพี่เขาเขิน
อ่าเดี๋ยวดูพี่เขาตีดีกว่าดูพี่เขาตีดีกว่า
ได้
ดูลอกพี่เขาสวยนี่ลอกอะไรครับพี่
ครับ เจ เอ็ม ครับ
เจ เอ็ม
Power Spell
Power Spell
อีกหนึ่ง limited
limited ครับเนี่ยเนี้ย
เยี่ยมหนึ่ง limited เราเรียกมันว่าฝารูไม่มีรูตรงไหนบอกมา
อ๋อนี่คือเป็นรูเรียกว่าฝารู
ใช่
แต่ว่าคนนิยมมากครับตรงนี้
เดี๋ยวว่าแต่พี่นิยมเลยมันเป็นพิมพ์นิยมเหมือนพระเครื่อง
ใช่ใช่ใช่คน
มันโด่งดังใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหเห็นไหม
เท่าไหร่พี่ตัวนี้เท่าไหร่กระซิบราคาได้ไหม
ไม่ได้ได้เดี๋ยวเมียรู้บอกเมียว่าสามพัน
บอกเมียบอกเมียว่า
ถ้าเมียพี่ขายสามพันผมซื้อห้าพันเลย
พี่คะ
ประมาณสองจุดหก
สองเจ็ดหกคือไม่กล้าบอกหน่วยนะว่าพันหรือหมื่นอ่ะสองเจ็ดหก
แล้วแต่มึงจะจินตนาการพูดไปที่กูหัวแตกแน่นอนโอเคค่ะเฮียมาจากไหนคะ
อ๋อลืมถามสวัสดีครับเฮีย
บางแคครับ
บางแคแล้วเฮียแคร์ใครป่ะครับ
ไม่แคร์
เฮ้ยตกปลาไม่แคร์ใครอ่ะ
ไม่พูดต่อหน้ากล้องก็ต้องพูดอย่างนี้ไงดูแบบดูเข้มแข็ง
แล้วแล้วเฮียวันนี้มีใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
ใช้เหยื่อนวดครับ
นวดผมขอดูได้ไหมครับ
เฮียบอกว่าเขาสั่งให้ผมใช้ผมก็ต้องใช้ครับ
เพิ่งมาถึงครับพี่เพิ่งมาถึงครับ
มาเมื่อกี้ครับ
มาเมื่อกี้
ใช่ครับ
มาเมื่อกี้กูยังไม่ทำอะไรเลยมึงก็มาแล้วเนี่ย
ใช่ครับยัง
มึงมาตอนที่กูยังไม่ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพี่โจหยิบอะไรมาอันนี้อันนี้ของพี่ป่ะครับ
น่าจะใช่ครับ
มึงถามอะไรมึงถามอะไรเนี่ยพี่ก็พูดอย่างนี้ในใจใช่ไหมคะในใจพี่ก็พูดว่ามึงถามอะไรเนี่ยลองเปิดดูซิออกมาเป็นลอกอบู
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับไปแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นครับ
ยังเหรอเปิดมาเป็นอบูนี่ไฮนะ limited ป่ะพี่อันนี้
นิยมไม่ไม่มีรูตรงไหนบอกมา
อ๋อฝารู
อ่า
กระซิบราคาเลยพี่เมียพี่รู้หรือเปล่าราคาที่ซื้อมา
เดี๋ยวอ๋อพอดีแฟนมาซื้อข้าวพอดี
เฮ้ยเฮ้ยมึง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 เดี๋ยววงแตกวงแตกพี่คะแต่อย่างนั้นอย่างนี้เลย
ราคา
พี่แกะราคาก่อน พี่แกะราคาก่อน
ไม่ราคาพี่ยังแปะอยู่เลยนะเมียพี่รู้หรือเปล่าพี่ซื้อมาเมียรู้หรือเปล่าราคานี้
รู้ว่าซื้อมาแต่ไม่รู้ราคาครับ
ใช่พี่
เสี่ยงมากเลยอ่ะเมื่อกี้ติดป้ายอยู่อะเสี่ยงมากเลยอะ
อันนี้ใช้มาหลายครั้งแล้วครับ
คุณไม่ไม่ตรวจสอบความเรียบร้อย
สังเกต
คือถ้าเมียพี่บอกว่าแบบจะจะดู
มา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 
โอเคครับพี่ตกเอออันนี้อ๋อ
เมียพี่ไหม
ใช่ใช่อันนี้อันนี้แฟนครับใช่
สวัสดีคุณแฟนพี่เขาด้วยนะครับ เชิญพี่
ตัวละสามพันห้าค่ะพี่
ใช่ลอกสวยมากครับ
เอาละค่ะ
เชิญพี่ประกอบเดี๋ยวผมมากวนใหม่นะ
ครับได้ครับขอบคุณครับ
พี่ไป
สามพันห้าค่ะพี่ค่ะ
พี่ไป
มึงจะทำบ้านเขาแตกแยกกันนะ
สามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งพันธมิตรที่วันนี้เนี่ยมาแจมกับงานสัญจรของเรา นั่นคือบริษัทมารุเกียวเฮียคุณากรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องคือมารุเกียวเนี่ยนะคะ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์และสินค้าของมารุเกียวมีมากมาย แต่อยากจะให้เฮียเป็นผู้แนะนำว่าหนึ่งในสินค้าและหลาย ๆ อย่างของเป็น signature เป็นจุดเด่นของมารุเกียวคือประเภทใดบ้างคะเฮียคะ
อ๋อครับสินค้าของเราจะเน้นไปที่อุปกรณ์ปลายสายนะครับอ่าก็จะมีทั้งดวงเบ็ดสายเอ็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับพวก accessory ต่างๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วเอ่อปัจจุบันนี้เราก็มีเอ่อเริ่มรายๆผลิตเกี่ยวกับพวกชิ้นงานพลาสติก
ค่ะพลาสติก
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
พลาสติก
ครับ
อะไรที่เป็นพลาสติกว่าสั้น
อ๋อ นี่เป็นพลาสติก
ใช่ครับ
เห็นเป็นปูนเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ของเราก็มีเอ่อการเอ่อลงทุนแล้วก็วิเอ่อพัฒนาในผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับงานพลาสติก เพราะว่าคือเราก็มองว่าเรามีความถนัดแล้วก็มีความเอ่อจุดเอ่อแข็งทางด้านนี้
ค่ะ
อ่ะ
ง่ายๆเลยนะคะ คือเป็นผู้ผลิตค่ะ แล้วก็รับ โอ อี เอ็ม ถ้าคุณมีเงินพอ
ครับ
ถ้าคุณมีเงินพอคุณก็สั่งผลิตในแบรนด์คุณได้นะคะ คุณแจ๊ค
ได้เดี๋ยวผมจะสั่งผลิตเลยรอบหน้า
แล้วก็สินค้าของมาริเกียวจริง ๆ มีมากกว่านี้ค่ะ
อ๋อครับ
จริง ๆ มีคันเบ็ดด้วย คือมากมายหลายแบรนด์เลยนะคะ ที่เราเองก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับเฮียคุณากรมารุเกียวมาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบ ปีค่ะ สินค้าก็หลากหลายมากมายจริงๆ ปลายสายเด่นๆเนี่ยที่เราจะเอ่อเห็นความเป็นมารุเกียวมากที่สุดก็คือตัวเบ็ดสายเอ็นค่ะ ก็คืออันดับหนึ่ง
ครับผม
ในในของงานน้ำจืดด้วยค่ะ เพราะว่าทะเลเราไม่ค่อยได้ใช้สายเอ็นกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็สายเอ็นเนี่ยหลากหลาย ตั้งแต่เส้นได้ดีกว่าค่ะยันนิ้วโป้งเลยค่ะ
เส้นด้าย คือมีทุกขนาด
ใช่ค่ะ ก็คือเราเราจะพยายามแจ้งว่ามารุเกียวแบบ overall ถูกไหมคะ แล้วก็รับทำ โอ อี เอ็ม
อ๋อแน่นอนครับก็
ส่งออก
ครับก็
อะไรที่เป็นเงิน
<laughs> ทำหมดครับ
ทำหมดมีมีตังป้า มีตังสั่งทำได้เลยนะ
อ่า
มีอยู่ สองร้อยได้อะไรบ้างครับพี่
ยินดีนะครับก็เอ่อตัวนี้คือเราเองก็ต้องขอบคุณครับที่ว่าวันนี้ทาง Seven Seas ให้โอกาสทางบริษัทมารุเกียวได้มาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมงานเอ่อดีๆ ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อหวังว่าจะได้
รับการสนับสนุน
ใช่ครับใช่จาก ทีมงานทุกท่านนะฮะมีอะไรขาดตกบกพร่องก็เราก็ถือว่าโอกาสเรียนรู้เพื่อแก้
ค่ะ
ปรับในครั้งหน้า
คือเนื่องจากว่าทางบริษัทมารุเกียวเนี่ยอาจจะเป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะอาจจะไม่ได้มาตรงหน้างานมากมายใช่ไหมคะแล้วก็เราเองเนี่ยเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่การค้าของของมารุเกียวนะคะเราเองก็มองเห็นว่าตลาดไทยในตอนนี้นะคะก็มีความเข้มแข็งจะเข้มแข็งมากขึ้นก็แต่เมื่อว่าเราร่วมมือกันดังนั้นเนี่ยเราเป็นหนึ่งช่องทางการนำเสนอนะคะที่จะนำสู่ให้กับลูกค้าทุกสิ่งอย่างที่ทำเนี่ยสำหรับ end user ก็คือสำหรับนักตกปลาค่ะถึงตรงนักตกปลาทุกท่านจริงๆในวันนี้เราเองก็มีกิจกรรมมีของแจกนะคะจากบริษัทมารุเกียวมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะโดยที่ค่าใช้จ่ายวันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะเราขอมาแจมกับนักตกปลาเพื่อที่จะเข้าถึงให้มากที่สุดนะคะแล้วก็เพื่อพัฒนา จริงๆพัฒนาดีอยู่แล้วนะคะมารุเกียวอันดับหนึ่งของการผลิตอยู่แล้ว
แข็งแรงมาก
ก็ยังต้องมีอะไรที่เป็นข้อจุดจุดด้อยจุด
ด้อยไม่มีมีแต่เด่นกับเด่นเวอร์โอเคค่ะวันนี้เราก็อยู่กับเฮียคุณากรเอ่อแล้วก็เดี๋ยวเฮียคุณากรจะฝากสินค้าแจกให้กับนักตกปลาใครที่ไม่ได้ร่วมแจมวันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ค่ะก็อดไป
โอกาสหน้ายังมีครับ
โอกาสหน้ายังมี
ครับเฮีย
ค่ะแล้วก็ยังมีสัญจรต่อแล้วก็มารุเกียวเองก็ถ้ามีโอกาสก็คือจะตามไปได้หลายๆที่ใช่ไหมคะโอเคค่ะยังไงต้องขอบคุณเฮียด้วยนะคะที่วันนี้เฮียให้เกียรติงานของเราแล้วก็ให้เกียรติเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าวันนี้ใครจะได้สินค้ามารุเกียวกลับบ้านใช่ไหมโดยเฉพาะน้องคนนี้อดค่ะ
เดี๋ยวดูนี่ดีกว่ามีตาเบ็ดอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปถามเขาดู โอเคพี่สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ตรงนี้นะครับพี่พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเต้ยครับผม
พี่เต้ยนะครับผมโอเคอะเดี๋ยวให้พี่เต้ยอธิบายดีกว่าว่าวันนี้มีสินค้าอะไรมาที่งานบ้าง
Lure Factory ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเออเป็นเป็นเป็นโรงงานผู้ผลิตนะครับเหยื่อ jig เหยื่อปลอมนะครับที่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 อยู่ที่ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์เสริมขึ้นมานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นตัวเบ็ดนะครับที่นำเข้ามา
ผลิตภัณฑ์เสริมวิตามินอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วนะคะเรามา Born to be กันก่อนกับ Lure Factory ชื่อมันก็คือ Lure Factory แปลว่าอะไรคะ Lure
โรงงานเหยื่อ
ดังนั้นนะคะวันนี้เนี่ยหนึ่งพันธมิตรที่เราบอกว่าจะมาร่วมกับเราก็คือ Lure Factory ค่ะ Lure Factory เปิด line up ใหม่อีกหนึ่งสินค้านั่นก็คือตัวเบ็ด Fresh Water แล้วก็ Salt Water Fresh Water มันก็คือ line up ในทางน้ำจืดเนี่ยนั่นหมายถึงเป็นประเภทบ่อ
ใช่ครับบ่อตกปลา
บ่อตกปลาก็ดีหมายธรรมชาติก็ดีนะคะน้ำทะเลก็มี
ใช่ครับ
ค่ะน้ำทะเลนั่นหมายถึงนี่นะคะอ่ะจะเป็นเรื่องของงานอะไรคะงาน jig
เป็นงาน jig
อาจิ
อาจิได้ครับ
light micro
ใช่ครับได้ทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมด
อ่าที่น้องไปมา
ครับ
ตกหมึกไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้
อ่ะอันนี้เป็นงาน live bait ก็คือเป็นงานปลาบ่อนะคะค่ะมันก็เป็นตัวเบ็ดหนึ่งหนึ่งในตระกูลของเอ่อเล่นตกปลาบ่อนะคะ live bait ก็เป็นพวกประเภทที่เราจะเอาไปเล่นเหยื่อสดได้ก็คือเหมือนการตกปลาทะเลหน้าดินอะไรอย่างนี้นะคะมันคือความแข็งความคมระดับ ห้า เอ็กซ์ ค่ะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่เล่นตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องการความแข็ง ค่ะ เพราะว่าปลาบึกเนี่ยมันเป็นปลาใหญ่นะคะยิ่งถ้าเกิดเราเล่นกับรอก
อือฮึ
เจ เอ็ม เบรกหนักๆนะคะ คันคัน เจ เอ็ม ก็จะเป็นคันแข็ง ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ พี อี สี่ แปด พี อี ห้า สิบ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รอกเบรกหนัก พอรอกมีความเบรกหนักปุ๊บสายมันก็ต้องเล่นใหญ่ไปด้วย
อืม ครับผม
ทุกอย่างปลายสายก็จะต้อง heavy ไปด้วย
ใช่ครับ
ดังนั้นมันก็จะมาเครียดที่ตัวเบ็ด ถ้าคุณจะเล่นรอก พี อี ห้า พี อี เจ็ด คุณเล่นเบ็ดตัวนี้ได้ปะล่ะ
ไม่ได้อะมัน
เออ มันเป็น common sense ค่ะ
เล็กไปใช่
common sense อ่ะคุณลองชูให้กล้องดูก่อนอ่ะถ้าคุณเล่น พี อี ห้า พี อี เจ็ด คุณเล่นเบ็ดแบบนี้ได้หรอ
เนี่ยเทียบกับขนาดนิ้ว
common sense แบบแบบฉลาดฉลาดคิดอะค่ะ ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรที่จะ make sense ด้วยปลายสายแบบนี้
ที่แบบมโหฬารมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ถามว่าการเล่นชุดใหญ่เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ การเล่นชุดใหญ่ที่มันจะไปเป็นการที่ไป make set กับรอกเบรกหนักคันแข็งอย่างนี้นะคะ มันทำให้ความสนุกในการตกปลาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีความสร้างสรรค์ด้วย หนึ่ง สอง แล้วก็จบเกมใน timing ที่ควรจะเป็นค่ะไม่ทำให้ปลาช้ำเกินไปค่ะอันนี้คือเอความรู้ของการตกปลาที่เบื้องต้นของคนที่จะตกปลาเนี่ยจะต้องเข้าใจมันก่อนในการจัดชุดค่ะ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน simple case จริง ๆ แล้วของการตกปลาเนี่ยมันอยู่ที่เราเลือกอะไร คุณเอาชุดตกปลาหมึก
ครับ
ไปตกปลาบึกได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับพังเละเทะเลย
ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีผลิตภัณฑ์พวกนี้ออกมา เพื่อ
ใช่
อ๋อ
สำหรับการเล่นรอกเบรกหนัก เล่นคันแข็งเล่นสายใหญ่ค่ะ ทุกอย่างมันจะสอดคล้องกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ แอล เอฟ นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมาแจก
ใช่ครับผม
ให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยได้ทดลองใช้ด้วยค่ะแล้วก็ให้เอากลับไปใช้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ค่ะ แล้วก็ไซส์มีหลากหลายไซส์
ใช่
ค่ะ นี่นะคะ ไซส์มีหลากหลายไซส์ ตัวนี้จะเป็นระดับความแข็ง ห้า เอ็กซ์
อันนี้อ๋อ
ระดับความแข็ง ห้าเอ็กซ์
เฮ้ยมีมีมี ห้า เอ็กซ์ ด้วยอันนี้มี ห้า เอ็กซ์ด้วย
ค่ะ ห้าเอ็กซ์ มีขนาดความแข็ง ห้า เอ็กซ์ ปุ๊บ ห้า เอ็กซ์ เนี่ยมันจะไม่มีไซส์ใหญ่นะคะ มันจะเป็นระดับไซส์ O เพราะเนื่องจากว่ามัน
อ๋อ
heavy ไงคะ ค่ะ ทีนี้ดูด้านบนนะคะ เป็น สาม เอ็กซ์ เป็น twist twist เนี่ยเป็นคือโซเอ่อเป็นตูดแบน เราเรียกมันว่า twist สาม เอ็กซ์ ก็คือความแข็งระดับ สาม เอ็กซ์ เดี๋ยวต้องไปรับเงินเดือน
อืม
แอล เอฟ ด้วยนะคะ วันนี้มาเป็น present ให้ค่ะเป็น
<laughs>
พี อาร์ ค่ะ แล้วคุณดูนะคะว่ามี สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบ อะไรอย่างนี้ แต่มันไม่ได้เป็นระดับ O คุณเข้าใจความหมายมันปะคุณแจมคะ
อ๋อนี่คือเบอร์ ครับผมพอเข้าใจพอจะเข้าใจว่าเป็นขนาดอะไรวะ
เข้าใจว่า question mark เต็มหัวเลยคุณแจม
ขนาด ขนาดตาเบ็ด
ไม่
เหรอ
คุณแจมเข้าใจไหมว่า สาม เอ็กซ์ ทำไมไม่มี O แล้วทำไม ห้า เอ็กซ์ ถึงไม่มีขนาด สิบสาม สิบสี่ อย่างนี้ไง คุณเข้าใจความหมายมันไหม
ไม่เข้าใจอะ <laughs> ครับผม
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าระระดับความแข็ง ห้า เอ็กซ์ มันทำไซส์เล็กมันทำยากไง
อ๋อคือคือ
ระดับ O
ความ X นี่คือความ
หนา
หนาของเหล็ก
ใช่ ของตัวเบ็ด
อ๋อ
body มันเส้นมัน ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นในเรื่องของ
เข้าใจละเข้าใจ
Salt Water ก็คือเป็นงาน micro jig งาน jig งาน
อ๋อ
blah blah อะไรที่ลูกค้าเอาไปเล่นหน้าดินปลาเล็กอะไรแต่ว่ามันเป็นงานที่เอ่อมันขึ้นสนิมได้ช้ากว่าอ่า
งานทะเล
fresh water ก็คือน้ำจืด
อ๋อคือเป็นคนละวัสดุกัน
ค่ะ ค่ะ เป็น material ที่ต่างกันค่ะ
อืม
อันนี้คือความรู้ โอเค
ใช่ครับความรู้ของผมไม่มีเลยอันน้อยนิดเพิ่งจะมีก็ตอนนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะเราเองก็พยายามจะสอดแทรกเนื้อหานะคะในในในความรู้นี้ให้กับนักตกปลาหลาย ๆ ท่านนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยคิวจะต้องเป็นของพี่อ้นเนอะแต่พี่อ้นติดภารกิจนะคะ
ใช่
คุณแม่ป่วยก็ต้องส่งตัวแทนมาและเราเองก็ เป็นเอ่อคนที่เข้าใจในผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่าเราก็นำไปขายด้วยที่
เซเว่นซีครับผม
มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรร
ไปดูที่ร้านมีครบอยากได้อะไรคุณไปเลย
ใช่ ค่ะ ห่อเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า บาท
ไม่รู้ว่าเราจะขายแพงกว่าหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวตามไปดูนะคะแล้วก็จำราคาไม่ได้ อายมาก โอเค ดังนั้นนะคะ เราก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ แอล เอฟ ให้กับนักตกปลาเดี๋ยวดูวันนี้ว่าใครจะได้ไป
ครับผม
และเขาจะเอาไปทำอะไรมันเรื่องของเขา
ใช่ครับ
อย่าไปยุ่ง เดี๋ยวเราไปตามป่วนฝั่งนู้นนะคะ
ไป
Let's go.
โอเค ตอนนี้ข้ามมาอยู่ฝั่งตรงข้ามจากซุ้มเมื่อกี้ที่เราอยู่นะครับ ฝั่งเมื่อกี้เราข้ามมาฝั่งตรงข้ามแล้วเรามาดูฝั่งนี้กันว่า เขาผลประกอบการฝั่งนี้เป็นไงบ้างนะฝั่งนู้นบอกว่าบึกเงียบมีแต่สวายไปดูฝั่งนี้ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กี่ตัวแล้วพี่
ก็ยังนิ่งๆอยู่ครับ
นิ่งๆอยู่ อันนี้อันนี้ลอกอะไรครับ
เป็นเอ่อ พี สี่ ฮะ
พี อี สี่
ครับ
รุ่นอะไรครับเนี่ย
เป็น Ocean Devil
Ocean Devil พี สี่ อยู่ใช่ไหมครับบ่อนี้อยู่
อยู่ฮะสบายสบาย
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้หมื่นนิด
ไปแล้วนะคะ
ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะพี่นะ
นะคะแล้วก็
เบรกดีไหมพี่
โอเคฮะเบรก
หรือว่า
ใช่ไหม
สองพันก็ไปแล้วฝั่งเอ
อยากหาซื้อใช้สักตัวไม่มีตังค์
นะคะก็ใส่เอ
เดี๋ยวไปดูข้างในต่อโอเคพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวได้ปลาเดี๋ยวผมมากวนพี่นะครับ
ครับครับ
ดึงสายพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
มีกี่ตัวแล้วพี่วันนี้
ยังไม่ได้เลยครับ ยัง
ไม่ได้เลย
อยู่เลยครับผมกลิ่นเยอะยวนมากปลายังไม่สดเลย
หัวเชื้อแต่ละคนนี่กลิ่นแบบน่ากินทั้งนั้นเลยนะแต่ปลาไม่กิน
ครับผมยังเงียบๆอยู่ใส่ยังไม่หิวครับ
เออเขาว่าพี่เดี๋ยวได้ปลาเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวให้พี่เขาดูดีกว่านี่ไปลอกอะไรครับพี่บอกเลย
เจ เอ็ม พี ห้า เอ็น ครับผม
พี ห้า เอ็น
ใช่ครับ
limited ป่ะครับตัวนี้
limited ครับ
กระซิบราคานี่พี่เท่าไหร่
สองสองสี่ถึงสองหกครับ
สองสี่ถึงสองหก
ใช่ครับ
อันนี้คือราคาของใหม่เหรอ
ไม่รู้ครับ มันเป็นมือสองมันไม่มีในขายที่ร้าน
มือสองนี่สองสี่
ใช่ครับ เห็นเขาขายกันนะ
โอ้จะไม่มีปัญญาขอจับหน่อยแล้วกันนะพี่นะอืมไม่มีปัญญาซื้อของพี่พี่สวัสดีครับ
วันนี้ทองอลามเลยครับ
โชว์งานเลยพี่พี่ไม่ต้องเก็บก็ได้
ผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บ
พี เจ็ดอันนู้นอันนู้นก็พี่ก็
เหมือนกันครับแต่ของผมสีทองผม
พี เจ็ด คือมันมันมันพิเศษกว่าอันนั้นยังไง
ก็แค่ต่างกันแค่สี
ต่างแค่สีสีไหนแพงกว่าพี่
สีสีนี้แพงกว่า
สีนี้แพงกว่า
แพงกว่า
อันนี้ไม่ได้ขิงใช่ไหมพี่
ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิง
ผมอยากรู้มันมันใหญ่ไงมันตียากไหมพี่
ก็แรกๆก็ยากครับ แต่ว่าเราหัดไปบ่อยมันก็ตีได้อีก
อืม
เพราะมันแก้ปัญหาเรื่องสายหมดหลอดด้วย
อันนี้เป็นลอก
Ocean Devil ครับ
Ocean Devil พี
ห้าครับ
พี ห้าสีดำทอง
ใช่ครับ
อันนี้ได้มามือหนึ่งมือสองพี่
มือหนึ่งครับ
มือหนึ่งเท่าไหร่พี่
อ่าหมื่นสองสี่ร้อยครับ
หมื่นสองสี่ร้อยคือคนใช้ เจ เอ็ม นี่ เห็นแต่งตัวธรรมดาอย่างนี้ไม่ใช่ครับ รอกตัวละหมื่น
เงินอยู่ที่ไหนอยู่ที่ลอก
คือ เงินอยู่ตรงนี้หมดแล้ว ตัวแต่งตัวคนอ่ะไม่เป็นไรหรอกรองเท้าแตะอะไรก็ได้ไปตกปลาไหมพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออเราเน้นตกปลาของแบบสนุกสนุกของดีๆปลาไม่แดกแต่เท่
เราต้องเทไว้ก่อนครับ แต่เทได้
ขโมยสร้อยแฟนพี่มาถักอย่างเงี้ย
มีแค่นี้เองครับ
บอกแล้วอย่าขโมย
<laughs>
อันนี้คือทำไมต้องเป็นทุ่นแบบนี้อ่ะพี่
อันนี้เขาเรียกว่าทุ่นซิ่งครับมันจะ
ทุ่นซิ่ง
ถอดเข้าถอดออกง่ายโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปตัดสายแล้วพันใหม่
ก็คือใส่ทุ่นได้
ถอดออกได้โดยที่ว่ายังใช้ชุดเดิมใช่ครับถอดแค่กิฟออกเดียวก็ออกได้เลย
จะถอดออกก็คือถอดกิฟ อ๋อ ก็ไม่ยากนะพี่เนาะแต่ต้องทำเองใช่ไหมทุ่นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็ทำเองบางคนก็มีขายครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นะ เป็นกิฟแล้วก็ต่อทุ่นธรรมดาเลยล็อก
ใช่ครับเอาไว้ง่ายๆพี่เวลาเราอยากตีทุ่นแล้วก็เกี่ยวได้เลย
อืม
แต่ถ้าเราไม่อยากตีทุ่นเราก็เอาออกเราไม่ต้องมานั่งแกะมัดใหม่เข้าออกเข้าออกนะครับ
อ๋อ เออเนาะ
โอ้
พวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งปลากินไม่กินก็อีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับบางคนก็จะคืบกว่าบ้างบางคนก็เล่นยาวบ้างครับ
อืม
แล้วแต่คนถนัดครับแต่ว่าผมมองว่าชิ่งสั้นมันก็มาตรฐาน
ใช่
มันตกได้ทุกที่แล้วเราก็เอ่อไม่ให้ปลากินลึกด้วย
อืมเซฟปลา
มันมันเป็นการป้องกันปลาด้วยครับใช่ครับ
นี่เขาเรียกว่าคนเขา
รักปลา
รักปลารักการตกปลาจริงๆนะครับโอเคขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมไปถามคนต่อไปขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่เอกขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวมาถึงซุ้มสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำรอกให้ดีกว่าโอเชียนใช่ไหมพี่
น่าใช่
พี อี ห้า คันเป็นอะไรพี่สีสวยเลย
ฮะ เจ เอ็ม ครับ
เจ เอ็ม
ครับผม
Monster Game ใช่ไหมพี่
ครับผม
อุ้ย limited ด้วยตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
โคตรอยากได้อะคันเนี้ยจริง
ราคาดีกว่าแจม
เออราคาเท่าไหร่พี่คันนี้
เพื่อนซื้อมาครับ
เพื่อนซื้อมา
ครับผม
เหมือนนาฬิกาที่เพื่อนยืมบอกว่ายืมเพื่อนเหรอ
ไม่เพื่อนมันกลับไปเดี๋ยวมันมาใหม่
อ๋อของเพื่อนของใหม่อ่ะเมื่อ
อ๋อ
ของใหม่
กี้สังเกตมองเห็นอยู่น่าจะมาหมื่นหกห้าร้อยมั้งของใหม่นะไม่แน่ใจอันนี้อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะหมื่นสองเอาตีทั้งหมื่นสองอันนี้
อ่ะ อ่ะ
อันนี้หมื่นหกเกือบสามหมื่น ว้าวคันนึงนะพี่นะ สังเกตนะคนตกปลาเนี่ยแต่งตัวจะไม่อะไรมากแต่คุณดูคันกับลอกคันกับลอกสามหมื่นเดินถือไปเนี่ย แม่งเหมือนมีทองเส้นหนึ่งอยู่ที่คอโอเคเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นโอเคขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับสู้ๆนะพี่นะ
ครับผม
คนมาซื้อคันในงานเมื่อกี้ นี่พี่เขาซื้อสดๆเลยพี่ครับอย่าเพิ่งไปพี่สวัสดีครับพี่
เอา
พี่หก
ซื้อคันซื้อเลยเหรอ
ปล่อยบัว
พี่ พี่ซื้อเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห รุ่นอะไรอ่ะพี่อันนี้ของใหม่ไม่กล้าจับด้วยกลัวของพี่เขาเป็นรอย ตัวเลยพี่รุ่นอะไรครับเนี่ย ฟิกอะไรอ่ะ ฟีฟีจิกเกอร์
เป็นตัวฟิกเกอร์ตัวเดียวกับน้องไง
ฟีจิกเกอร์ตัวเดียวกับผมรุ่นเดียวกับผมเลยที่ผมได้รางวัลมานะ โอ้อันนี้เป็นไกด์ไกด์ไทเทป่ะครับพี่โจ สีชมพูจะเป็นไกด์ไทเทใช่ไหมครับเฉพาะสีชมพูใช้ดีไงพี่ก็เลยต้องใช้รุ่นเนี้ย
ถ้าอยากได้ต้องไปที่ไหน
เซเว่นSEAS อยากได้ต้องไป SEVENSEAS
ไปได้ยัง
ใช่ครับผมครับพี่สุดยอดมากพี่ซื้อคันรุ่นนี้
ไม่ใช่แต่คันนะครับพี่เขาถอยทั้งชุดเดี๋ยวถึงให้ค่ะพี่
จริงเหรอนี่พี่ซื้อหมดนี่เลยเหรอ
ใช่ครับใช่นี่พี่เพิ่งถอยเมื่อวานเลยนะใช่ป่ะพี่
พี่ไปเมื่อวานเลยเหรอ
ใช่
ชุดนี้คือ SEVENSEAS ครบชุดเลยนะเมื่อวานไปจัดที่ SEVENSEAS พี่กระซิบราคาได้ไหม
พูดได้นี่อ๋อเขาภรรยาซื้อให้สามีก็ต้องพูดได้
ใช่ครับผมอันนี้คือผ่านการอนุมัติแล้ว
จ่ายเงินไปเท่าไหร่คะ บวกสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่า
ราคาบ้านๆฐานะอะไรฐานะอะไร
ฐานะร่ำรวย
จะพูดให้ฟังว่า เจ เอ็ม นะคะเราสนับสนุนกิจกรรมครอบครัวนะคะครอบครัวค่ะเพราะว่าเขาซื้อเซอร์ไพรส์ให้กับ
ซื้อเซอร์ไพรส์พี่ทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย
สามีรักสามี
ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไปหยิบ
เดี๋ยวช่วงนี้ช่วงพักบ่ายเดี๋ยวพี่โจพาเล่นเกมครับแจกของรางวัล เกมอะไรพี่โจ
เกมบวกเลข
บวกเลข
ดูเหมือนง่ายแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะง่ายไหมเพื่อนเห็นนะเดี๋ยวนะพร้อมนะหนึ่งสองเริ่ม
หกสิบเก้า
เฮ้ย อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย
พร้อมนะคะห้าสี่สามเริ่มค่ะ
ห้าสิบเก้า
โอ้ย
ง่าย
ห้าสี่สามชูชู
อ่าฮะ
สี่ห้า
โอ้โห คันไม่มีกี่คัน
น้อยกว่าได้
คันไม่มีกี่คัน
สี่สิบเก้า
โอ้ยสี่อีกแล้วกูเอาสี่สิบมาแสดงว่าคันมันออกลูก
มากกว่าเท่านั้นนะคะถึงได้ พี่เปิดเลยค่ะ ได้อะไร ได้กล่องค่ะ
ยอด
ใช้แล้วเป็นยังไงคะ
ดีครับ
ดียังไงคะ
มันไม่มันไม่ง้าง
นี่ค่ะตัวเป็น แอล เอฟ นะคะแล้วก็อันนี้กี่ X คะที่ได้ไป ห้า เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ใส่ใส่หมวกให้เขาหน่อยได้ไหมคะเพื่อเป็นสัมมนาคุณกับสมภคุณรวมถึงสัมภากร ค่ะวันนี้เราก็จบลงแล้วนะคะกับงานสัญจรของเรานะคะที่บ่อวันชัยเป็นยังไงบ้างคะ
โคตรมันครับผมถึงปลา
ไม่
จะได้ไม่เยอะใช่แต่เท่ทุกคน แล้วก็มิตรภาพ
ค่ะ
แน่นอน
ตามคอนเซปต์เลยนะคะก็คือ เจ เอ็ม สไตล์กูสไตล์ไทยสไตล์มันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของปลาไม่แดกแต่เท่ยังคงคอนเซปต์อยู่ในทุกที่แล้วเราก็หวังไว้ว่าสัญจรรอบหน้าก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าเราจะมีสัญจรที่ไหนปลาไม่แดกเป็นเรื่องปกติการตกปลาคือการพักผ่อน
ใช่ครับ
การตกปลาคือการล่ารางวัล
ถูกต้องครับผม
แต่ว่ารอบหน้านะคะเราจะไปสัญจรที่ไหนกันนั้นนะคะก็ติดตามตอนต่อไปกับเราและเพื่อนสมาชิกที่มาณบ่อแรกบ่อสองบ่อสามจะยังคงตามต่อไปไหมก็ต้องอยู่ที่วันนั้นๆ
ครับผม
ส่วนรอบหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามเราเช่นเดิม
ครับผม
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การตอบรับเอ่อ เจ เอ็ม สัญจรของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ๆสมาชิกเดิมๆหรือสมาชิกที่กำลังจะมาหลังจากนี้
ก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับก็ต้อนรับมากๆนะครับสำหรับงาน meeting เจ เอ็ม สัญจรจะเป็น มือใหม่หรือมือเก่าอย่างที่พี่โจบอกนะครับใครไม่กล้ามามาได้เลยครับมิตรภาพดีๆ
ถ้าไม่กล้าที่จะคุยกับเราตรงก็คุยกับเพื่อนสมาชิกที่เคยมางานสัญจรแล้วก็จะเข้าใจนะคะว่ากิจกรรมมันไม่ได้ซีเรียสอย่างที่คิด
ทั้งงานแน่นอน ครับผม ครับผม ใช่มันสนุก
ค่ะมันไม่ไม่ไม่ซีเรียสอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะเพียงแค่คุณเนี่ยกล้าออกมาใช้ชีวิตนะคะกล้าออกมารับรางวัล
ครับ ใช่ ใช่
ค่ะ ในการที่ซื้อสินค้าจากทาง เซเว่น ซี แล้วนะคะยังได้เอ่อกิจกรรมมันๆต่อเนื่องกันตลอดเวลา
ครับผม ถูกต้องครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าใครอยากได้สินค้าเพิ่มเติมหรือมาที่นี่ยังมีให้เลือกไม่พอต้องไปที่
เซเว่น ซีค่ะช่องทางการติดต่อของ
ถูกต้องครับผม
เซเว่น ซี มีง่ายๆนะคะ at sign เจ็ด ซี Pro Shop ไทยนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ตลอดเวลาเลย เกือบจะยี่สิบสี่
ครับผม
ชั่วโมงในการตอบรับ ตอบช้าไม่เป็นไรแต่ตอบนะคะ
ตอบครับแน่นอนผมเพิ่งสั่งของไว้เมื่อกี้ถ้าสั่งปุ๊บตอบปั๊บโอนปุ๊บส่งปั๊บจริง
ค่ะ เพียงแต่คุณอยากจ่าย เราก็อยากรับค่ะ
ๆใช่ครับ ครับผม
ค่ะโอเค
โอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนฮะยังเหรอ
อ่ะเดี๋ยว ต้องขอขอบคุณนะคะ
อืม
สปอนเซอร์ก่อน
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
อ๋อโอเค โอเค
สปอนเซอร์ที่วันนี้เป็นพันธมิตรเรานะคะบริษัทลัวแฟคทอรี่นะคะ
ลืม ครับผม
ที่นำตัวเบ็ดมาเข้าร่วมค่ะแล้วก็ยังมีบริษัทมารูเกียวนะคะที่แจกสินค้ามาในวันนี้ก็จะเป็นกล่องกับที่วางคัน
อืม ครับผม
แล้วก็สินค้ามารูเกียวติดตามได้จาก เซเว่น ซี เช่นเดิม แล้วก็สินค้าจากบริษัทลัวแฟคทอรี่ก็ติดได้ติดตามได้จาก เซเว่น ซี เช่นกันค่ะ
เรียกได้ว่าครบทุกอย่างจบที่เซเว่นซี
ใช่ค่ะวันนี้เราต้องลากันไปก่อน
ครับผม
ขอบคุณค่ะที่ติดตามของเรา
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เจม